มันแข็งหลังมัน
นี่ก็จะพามาดูปลานะครับที่ใส่โมงนะครับ
จากคลองนี่แหละ
ปลาจากคลองเลี้ยงนะครับเลี้ยงเองนะครับนี่ก็จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียน
ตะเพียน
นะครับปลาอายุกี่เดือนครับตัวนี้ครับ
อันนี้ประมาณ4 เดือน5 เดือนเนี่ยครับเพราะว่าปลาเลี้ยงธรรมชาติไม่ได้เร่งอาหารไม่อะไรเลยเป็นปลาที่มันปล่อยธรรมชาติ
4 เดือน ครับผม
มันก็ลูกมันก็ออกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มันก็เยอะ
โมงนี้ใส่มากี่ชั่วโมงครับได้ปลาเยอะแค่นี้ครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนี่
2 ชั่วโมงโอ้โหเนี่ยปลานะ
จริงๆผมใส่แค่ประมาณ30 นาทีก็พอแล้ว
ปลาเยอะมากเลยครับผม
ในร่อง
ตอนใส่ง่ายครับแต่ตอนแกะนะครับดูครับแกะยาก
ไม่ยาก
นี่ครับ
เอาเนี่ยเอาตะเพียนใหญ่นี่เอา
ตัวใหญ่ป๊อดนี่ตัวใหญ่เลยครับผม
ตะเพียนนี่
พวกปลาตะเพียนนี่คือปกติมันทำพันธุ์ต่อได้ไหมหรือว่าต้องซื้อเข้ามาใหม่
มัน ก็ มันก็ไม่มันน่าจะมีนะไข่น่ะเพราะว่าผมสูบน้ำแล้วก็มันไหล น้ำมันไหลตลอดมันก็น่าจะไข่มันต้องมีตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วย
ครับ โอ้เนี่ยปลาตัวใหญ่เลยครับผมตัวใหญ่มากครับในครึ่งโลขึ้นไปตัวนี้ครับ หรือโลหนึ่งครับตัวใหญ่
เดี๋ยวเลยนี่เอา
โอ้
ขาดเลย
ขาดมั้งเนี่ย
ช่างมันมองนี่ ใส่
ปลานี้ไปเอามาจากไหนครับซื้อมาหรือว่าขอ
ซื้อพันธุ์มา
ซื้อพันธุ์มา
ครับไม่เคย
อร่อยมากนะปลาตะเพียนอ่ะ
นี่ครับ
ตัวใหญ่
ที่นี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้
มันเอาหยาบมาได้
ก็จะเป็นปลากินพืชนะครับ
เดี๋ยวของตาปลาตะเพียนตัวใหญ่เหรอ
เอาไปย่าง
ตัวใหญ่มากครับโอ้โหดูครับ
โอ้ว่าจะเอาไปเป็นคู่
ปลานิลครับ
อ๋อเอาไปย่างเอาไปย่าง
อัน
เดี๋ยวเองไปเอาป้านี่
นี้ไม่มีไข่เนาะ
ไม่มีปลามันกำลังนั่นเป็นปลา เนื้อ
เป็นปลาธรรมดาหรือว่าแปลงเพศหรือแบบนี้
เป็นปลาธรรมดาครับ
ธรรมดา
ผมแปลงเพศมันแพงไม่กล้าซื้อมา
ครับ นี่ครับ ตอนแกะยากจริงครับตัวใหญ่ครับ
แป๊บเดียว2 ชั่วโมง
แป๊บเดียวครับ
ก็ 2 ชั่วโมง ก็พี่ใส่เสร็จพี่ก็ไปตลาดกลับมา คิดว่าไปนานเกินที่จริงมันไม่นานเกินขนาดนี้หรอก ที่จริงมันต้องลากเอา
อ๋อ
ไม่มีคนลาก
ต้องลากเอาเนาะมันจะปลามันจะสดกว่านะ
มันจะลากครับ
อันนี้เวลาแกะมัน
ลากเสร็จอันนี้แกะโอ้ตายหมดแหละ
ได้หมด นี่ครับ
ผู้ดาวเรืองเลย
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการแกะครับ
เปลือกมันเยอะเนาะ
เยอะมากเลยครับ
แต่แกะยากเหมือนกันนะเพราะมันแน่น
แกะยาก
เราไม่เคยแกะมันเยอะ
เดี๋ยวแกะเลยเดี๋ยวแกะมันข้าวไม่ครับ
แกะไม่เป็น
จะโดนมันจะโดน